สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ออยแอ่วกินเล่นนะคะ ตอนนี้ออยอยู่ที่ไหนเอ่ย มาดูบรรยากาศ ได้ดูบรรยากาศ มา มาขึ้นเงินค่ะ เช็คใบแรก เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ว่าเราไปขึ้นเงินที่ธนาคารอะไรอะ ธนาคารฮ่องกงเซี่ยงไฮ้อะ เช็คใบแรกนะคะ เช็คใบแรกของออยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนสแควร์นะคะ เพื่อนๆเราอยู่ที่ซีคอนสแควร์ เจอกันอีกแล้วนะคะ เอ่อ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาติดตามออยใหม่นะคะ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ออกไปนะคะ มาดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่าค่ะ จ้ะ เดี๋ยวดูข้างนอก อืม คนเยอะแยะนะเอาถ่ายไว้ด้วยเสื้อค่ะ อืมถ่ายตัวตลก น้องกลัวมากเลยนะคะ น้องกลัวตัวตลกมากเลย เห็นไหม เห็นไหม กลัวตัวตลกมาก
หนึ่งสองสามกลัวมาก กลัวอะไรอ่ะ
ไม่เหมือน มันไม่เหมือนคน <laughs> ไม่เหมือนคน ไม่เหมือนคนทั่วไปนะคะ <laughs> อ่ะ เราขึ้นมาข้างบนกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปธนาคารกัน แล้วเรื่องกันต่อไปค่ะ ว้า อ่ะ เห็นไหมน่ะ สะพานลอย เอ้ย ไม่ใช่ บันไดเลื่อน ไม่ใช่สะพานลอย เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสามมาเลย เออ ที่จริงขึ้นบันไดฝั่งโน้นไปก็ขึ้นชั้นสามแล้วเนาะ แต่ก็ยังอยากจะขึ้นมาฝั่งนี้อยู่อ่ะ ฮะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้อะ ยู ซีคอนสแควร์เนาะ ขึ้นไปชั้นสาม ไปธนาคารเซี่ยงไฮ้ แต่ไม่รู้ว่าสาขานี้มีไหมนะ โอเค เสียงดังหน่อยนะคะ เสียงดังหน่อย อ่ะดูค่ะ อยากกินไอศครีม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกลับ ข้างล่างเป็นไง เดินจากตรงที่เมื่อกี้มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปธนาคาร นะฮ่องกง เซี่ยงไฮ้นะแถวนี้มีไหม เดินไปดูค่ะ ตอนนี้อยู่ในโซนธนาคารชั้นสามซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ โอเค เดินไปดูก่อน โอ บี มีไหมธนาคารนี้ไม่เคยเห็นสักทีเนาะ ธนาคาร ฮ่องกงแอนด์เซี่ยงไฮ้อ่ะอยู่ตรงไหน มาฝั่งนี้ มีไหม ไม่รู้ว่าปิดทำการไปแล้ว ฮะไม่มี บริษัทไทยเครดิต ไม่มี อืมไม่มี ว้าว ไม่มีจริงๆ โอ้ my god ไปหาที่ไหนแล้วเนี่ย ไปนะคะ ธนาคารนี้อยู่ตรงไหนคะ
เอ่อ เอช เอช บี ซี ที่นี่ไม่มีนะคะ
ไม่มีเหรอคะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วยค้นสาขาให้ก็ได้ไหนลองเดี๋ยวแป๊บนึง เอช บี ซี ส่วนใหญ่เคยอยู่นู่นเลยนะแบบลุมพินี
ไม่มีเลยเหรอ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นะคะ ไม่มีเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว search ให้นะคะ
น้องเขาหาข้อมูลให้อยู่นะคะ ฮ่องกง
เพราะว่าเคยเห็นที่อื้อจือเหลียงนะคะที่ลุมพินี
ตรงไหนอะคะ
ตรงที่ตรงอ่าเยื้องๆสวนลุมพินี
โอ้ไกลเลยนะเนี่ย
ตึกอื้อจือเหลียงเพราะว่าแถวนี้มันไม่ใช่ย่านธุรกิจเพราะว่าธนาคารเนี้ยส่วนใหญ่มันต้องอยู่ตามย่านธุรกิจอย่างเช่นสุขุมวิทหรือว่าสาทรสีลม
อ๋อ
แต่ว่าที่แน่ๆมีที่อื้อจือเหลียง
อ๋อ แล้วแถวนี้ไม่มีเหรอคะ ใกล้ๆแถวนี้
มีเปิดสาขาใหม่อาคารวสุทองหล่อค่ะ
ตรงไหนอะคะ
ทองหล่อ
อ๋อ โอเคค่ะ ไกลอีกนิดนึง โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ ซีคอนไม่มีอ่ะ ซีคอนไม่มีแล้วเราทำไง คะเดี๋ยวค่อยไป ไปเดินฝั่งโน้นก่อนก็ได้ไป ไปหาดูอะไรที่ฝั่งโน้นกัน ว้าว เราต้องไปหาอะไรที่มันไกลกว่านี้ใช่ไหม ไม่มีอ่ะ ทำไงดีเอ่ย ตอนนี้หน้าสดมากเลยนะคะ หน้าไม่มีอะไรเลยอะ คิ้วก็ไม่มี <laughs> คิ้วก็ไม่มี หน้าก็ไม่มี จะทำไงดีเอ่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูของก่อนก็ได้ไป ถ้ามันไม่มีเดี๋ยวกลับบ้านก็แล้วกัน สวนลุมพินีเลยเหรอ เดี๋ยว search ดูในเน็ตก่อนก็แล้วกันว่า เออ ธนาคารเนี้ยมันอยู่ตรงไหน โอ้ สาขามันมีน้อยมากเลยเนาะ ตอนแรกนึกว่ามีในซีคอนนะ เดินไปก่อน ตอนนี้อยู่ในโซนของ ของโรงเรียน โรงเรียนกวดวิชานะคะ ตอนนี้ปิดไปหมดละ ไม่มีละ ไม่มีคนมาเดินแล้วเนี่ย โรงเรียนกวดวิชา ไม่มีเลยเหรอ ไป ไปหาดู เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนะคะ ขอบอกว่าอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นครั้งแรกมันมักจะแบบ เซอร์ไพรส์อ่ะ เออ เซอร์ไพรส์จริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ออยอยู่ที่หน้าตึกนี้นะคะ เนี่ย อยู่หน้าตึกนี้นะคะ ตึกธนาคาร ฮ่องกงเซี่ยงไฮ้อะไรประมาณนี้แหละ เออ แต่เขาบอกให้ไปขึ้นธนาคาร ธนาคาร ที ที บี ได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ตึกนี้นะคะ เนี่ย ตึกธนาคารนี้นะคะ ตอนนี้เอาอยู่ที่หน้าสวนลุม เสียเวลามากเลยอ่ะ จริงๆนะ จริงๆนะ เออ ถ้าได้แคชเชียร์เช็คมาแล้วนะคะ เช็คมาแล้วนะคะ ควรจะเข้าไปโทรไปสอบถามว่าเราจะขึ้นเงินได้ที่ไหนๆนะคะ เออ เอาดิ เอาสาจากลาดกระบังมาเนี่ย ลาดกระบังมาถึง อ่า สวนลุมพินีอ่ะ นะ อ่า ถนนศาลาแดงหนึ่งอ่ะ เอาดิ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการซื้อประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ไป วันนี้ไม่ได้วันพุธได้ ไม่เป็นไรถ้าเอ่อคือแคชเชียร์เช็คเนี่ย มันไม่สามารถเป็นเงินสดได้นะ แต่มันสามารถฝากเข้าธนาคาร ที่วันนั้นน่ะ ที่เอาไปธอ่าธนาคารไอเนี่ยฮ่องกงเซี่ยงไฮ้อ่ะเนี่ยนะ เนี่ยนะ ธนาคารเนี้ยนะ อืม อยู่ที่ ซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์วันนี้มาติดตามถึง เออสวนลุมพินี เนี่ยข้างหลังเป็นสวนลุมพินีนะคะ เดี๋ยวเรา คลิปนี้มันจะไม่จบง่ายๆ เอาง่ายๆอย่างนั้นเลยนะ คลิปนี้มันจะไม่จบนะ แต่วันนี้ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราซื้อประสบการณ์ เราซื้อครั้งแรกนะคะ เขาบอกว่ามันไม่สามารถชื้อไอ้ใช้ใช้ฝากเป็นไอ้นี่ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวดำๆเนี่ยออกก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฝากเข้าในบัญชีของธนาคารนะคะ ของเราได้นะคะ ของเราได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาขึ้นเงินที่อ่าธนาคารนี้นะคะ เซี่ยงไฮ้อะไรประมาณนี้แหละ เออ ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราออกมาแล้วเรามาเผชิญอะไรที่แบบ เออ มันคือประสบการณ์จริงๆนะ แต่ถ้าคิดว่าในแง่ของความแบบเสียเวลามันก็เสียเวลานะ แต่ว่าถ้าเราคิดว่ามันคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ เชื่อได้เลยว่าครั้งต่อไปคงไม่มีอีกแล้วนะ เออ จริง ๆ แต่ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะนะ แล้วเรา ไปเจอกันที่บ้านดีกว่า คลิปนี้ยังไม่จบง่าย ๆนะคะสำหรับเงินไม่เงินน้อยมากอะเงินน้อยมากอะแต่เราต้องแบบเสียเวลาซื้อประสบการณ์ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างด้วย เจอกันค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ยังไม่เสร็จนะคะสำหรับเอ่อ อะไรอะเช็คอะเดี๋ยวต้องส่งไปที่ สำนักงานเขาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เช็คอะมันสั่งจ่ายตั้งแต่ปี มันสั่งจ่ายตั้งแต่ปีหกสี่ แต่ตอนนี้ปีหกหกแล้ว คือ เช็คหมดอายุแล้วนะคะ ก็เลยต้องไป ตรงไปที่สำนักงานเขาก็จะหาโอกาส ให้เรา เขาจะหาหาวิธีให้เราได้เงินอะค่ะ ยังไงคลิปนี้นะคะ เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับใครที่ มี มีปัญหาเรื่องคลิป ไม่ใช่สิ เรื่องเช็ค เรื่องเช็คที่ ธนาคารสั่งจ่ายที่ธนาคารนี้นะคะ ควรโทรไปถามเขาก่อนนะคะ โทรไปถามเขาก่อน เพราะอะไร เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ อืมสำหรับคลิปนี้นะคะออขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะออส่งรายละเอียดไปให้เขาเสร็จแล้วได้รับคำตอบยังไงเดี๋ยวออจะมาบอกให้ฟังอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ออขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ